สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่เกาะนมสาวค่ะ หาดสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปกันเลยค่ะ นี้กำลังนั่งอยู่ที่หาดสามร้อยยอด และเกาะที่อยู่ข้างหน้าคือเกาะนมสาว เราจะพายคนูยางลำนี้ล่ะค่ะ ไปที่เกาะ ขึ้นเรือไปกับเราเลยค่ะ Right now we at the Sam roi yod Beach and we canoeing. We gonna go to ศาลเจ้าแม่นมสาวค่ะวันนี้ เนี่ยกำลังไปทางโน้นเลยศาลเจ้าแม่นมสาว ศาลเจ้าแม่นมสาวค่ะ อยู่บนเกาะ ที่ทะเลสามร้อยยอด เดี๋ยวเราจะไปถึงแล้วจะไปนมัสการเจ้าแม่กันเจ้าค่ะ ทะเลที่นี่สวยงามเหลือเกิน Beautiful, beautiful. Come, guy, come. This place is a heaven. ถึงแล้วค่ะ เป็นเกาะเล็กๆ มีศาลเจ้าแม่อยู่เจ้าค่ะ ส่วนมากจะเป็นหินหาดทรายไม่มี เป็นหินเต็มไปหมดนะคะ อีกฝั่งด้านนั้นก็เป็นทะเล ไปทางโน้นจะเป็น อะไรนะถ้ำพญานครไปทางโน้นค่ะทางโน้นถ้ำพญานคร มีโขดหินเยอะแยะค่ะ บ้านเราอยู่ที่โน่นค่ะ เขากะโหลกที่เห็นอยู่โน่น ภูเขาสุดนั่นคือเขากะโหลก แถวนี้มาเรื่อยๆก็เลาะมาเรื่อยๆก็เป็นสามร้อยยอดค่ะ ภูเขาสวยงามมาก ทะเลภูเขา ประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดที่สวยงามมากๆค่ะ มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล แล้วก็มีทั้งเกาะ ศาลเจ้าแม่นมสาวค่ะ ที่บนเกาะ เราพายเรือมาจาก หาดสามร้อยยอด จะพาไปสักการะบูชาศาลเจ้าแม่นมสาวกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะไปสักการะบูชาเจ้าแม่กันนะคะ ขึ้นไปเลยจ้า เลยนะคะ ขึ้นไปสักการะบูชาเจ้าแม่กันเลยค่ะ ว่ายังไงลูก ว่ายังไงคะ ดูแลเจ้าแม่อยู่หรือ ขออภัยนะคะเจ้าท่านเจ้าแม่ ขออภัยถ่ายรูปค่ะ ทุกท่านเจ้าแม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนถึงที่ไม่ได้มาง่ายๆนะเจ้าค่ะ พายเรือมาค่ะ ให้ไม่มีจิตศรัทธา กล้าหาญอย่างนี้คงมาไม่ถึงค่ะ ขอให้ลูกช้างเดินทางปลอดภัยไม่ว่าจะไปที่ไหน และขอให้ มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และคนที่ดู YouTube อยู่ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ที่ได้มา นมัสการเจ้าแม่ด้วยกันนะเจ้าค่ะ สาธุ บนบานศาลกล่าวและมี ชุดไทยค่ะ ชุดไทยมากมายที่จะเอามา แก้บนกัน ชุดไทยทั้งนั้น เจ้าแม่ฉันรักสวยรักงามเนาะ เต็มไปหมดค่ะ มาเซลฟี่กันหน่อยค่ะ ตั้งใจพายเรือมาแล้ว บรรยากาศที่นี่สวยงามเหลือเกิน มองเห็นหิน มีหินเนี่ย มี เออมีอ่า เชลลี่ฟิชด้วย แมงกะพรุนอยู่หนึ่งตัว แมงกะพรุนแมงกะพรุนเบ้อเลย แมงกะพรุนอยู่หนึ่งตัว แถวนี้เป็นโขดหินแล้วก็จะมีหอยเต็มไปหมด รู้สึกหอยพวกนี้จะตายแล้วเนี่ย หินนะคะเนี่ย ภูเขาลูกนั้นลูกนี้ค่ะ ไม่ใช่ลูกนี้ลูกนั้นลูกนี้ คือที่ไปดูถ้ำพญานคร เกาะต่างๆเยอะแยะมาก นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะที่ เรานั่งเรือจาก หาดตรงนั้นน่ะ เรามีเพื่อนมาแล้ว มาตาม Four minutes four minutes coming มาหากัน ไม่ได้อยู่ เป็นลิงที่ชอบ Good, but it could be better than this. เรือด้วยนะเนี่ย โอ้ เรากำลังจะขึ้นเรือค่ะ เพื่อนมารอเลย มาส่งเลยหรือจะไปด้วยหรือยังไงเนี่ย เอายังไงกันแน่นะเพื่อน
He's a back up.
<laughs>
Okay.
มารอเราที่เรือเลย จะไปด้วยเหรอ ก็ไม่อยากไปด้วยหรอก มา มาส่งเฉยๆ ดูสิไม่ได้ polite เลยจิม อือหือ อือหือ อืม ไปเดินกลับกันแล้วค่ะ อืม canoe canoe คนพายเรือ สีดำไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่สีขาว ไปไหนแล้วล่ะ ไหนแด้ Did you get it? จะมาลอง Yeah. Good. Monkey feed themselves here. They try to get the shell out and cracking and eat it. Wonderful. ว้าวเก่งจังอะ
They catch themselves when the
Yeah, you don't need anybody feed them.
catch themselves when the tide, tide is high, and then the
Hmm.
monkey gets them when the tide is low.
Yeah, feed them side themselves. Wow. It's beautiful here. ไม่แพ้กระบี่มะ Lot of island there. Beautiful.
From the island here.
พญานคร Cave over there, in that mountain there. We went there before by the boat. Yeah, this is the corner of the island that we went to. Yeah. It's the corner of the island right here. We went to the island with เจ้าแม่นมสาว Surround here is very beautiful. All the yeah, go back.
I think we want to do that right now.
ตอนนี้เราจะพายเรือกลับแล้วค่ะ จะพายเรือกลับหาดสามร้อยยอดค่ะ ตอนนี้กำลังพายเรือกลับกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เที่ยวประจวบคีรีขันธ์สวยงามค่ะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ สามร้อยยอด แล้วที่นี่ก็คือเกาะนมสาวที่เราไปไหว้เจ้าแม่นมสาวมา มาเลยนะคะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Go right there.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
And going down and
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
เราไป ฟลอริดาเราไม่ได้มี โอกาสทำอย่างนี้ เยอะ For
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
go to the bar. Go to the beach. Beach with whole bunch of tourists.
You told me you don't really do commitment, trust me,
พาย พายพายฝีพายพายไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงแล้ว จ้า
consider your message received.
แต่น้ำ ตื้นเหลือเกินไป
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
ไม่ได้เลยเนี่ย น้ำตื้นมากค่ะ ต้องเดินแล้วก็
'Cause I never wanna play happy families with you, but I
ลากเรือ แล้ว น้ำที่นี่ตื้นจริงๆ ค่ะที่นี่น้ำ
like having you around.
เดินลากเรือแล้วจ้า
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
เรือแล้ ว ว้าว
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
หลังจาก canoeing มา enjoy coconut เนี่ย
don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
อ่าน
I never wanna lock you down.